เกมค้นหาคำศัพท์หรือ Word Search ไม่ค่อยเห็นนะครับที่จะสามารถสร้างได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ แต่เว็บไซต์ puzzel dot org สามารถทำได้นะครับ เกมค้นหาคำ Word Search สุดสนุกสร้างได้ทุกวิชาทุกระดับชั้นสำหรับคุณครูทั่วจักรวาลครับ สวัสดีสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ คลิปนี้นะครับเรายังอยู่กันที่เว็บไซต์ puzzel dot org นะครับ เพราะอย่างที่บอกไว้แล้วว่าจะพาทุกท่านนะครับ ถ้าเป็นไปได้เลยก็อยากพาไป เรียนรู้นะครับ แล้วก็ทดลองสร้างเกมทุกเกมเลยนะครับ ซึ่งในวันนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่สร้างสีสันสร้างความสนุกสนานได้แน่ๆ เพราะยอดเยี่ยมตรงที่ว่าสามารถสร้างได้ทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษเลยนะครับ นั่นก็คือเกมที่ชื่อว่า Word Search เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้ด้วยกันในคลิปนี้นะครับ แน่นอนครับก่อนจะไปเรียนรู้ฝากกดติดตามกันก่อน ฝากกด Subscribe ให้ด้วย และฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ในการผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปสร้างกันเลย อยากจะพูดสิ่งนี้เพื่อเป็นประโยชน์กับคุณครูทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมฉันสร้างได้แค่สองเกมแล้วก็เต็มเลยนะครับ แล้วก็ไม่สามารถสร้างได้อีกคำตอบคือนะครับแบบฟรีๆในเว็บไซต์ puzzel dot org เนี่ยจะสร้างฟรีๆได้แค่สองเกมเท่านั้น เอ๊แต่ทำไม Teachdent Share ถึงสร้างได้มาถึง หกเจ็ด เกมแล้วทำยังไงนะครับ ผมใช้วิธีการแบบบ้านๆเลยคือการลบเกมออกนะครับ อาจจะเสียเวลาสร้างใหม่หน่อยนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นวิธีการที่ใช้ได้ในกรณีที่เราอาจจะยังไม่สะดวกในการเสียค่าใช้จ่ายเพื่อซื้อเวอร์ชั่นเต็มนะครับก็ลบเกมที่อาจจะมีการเล่นออกไปแล้ว หรือว่าเล่นนานแล้วออกนะครับ แล้วก็ลองเกมใหม่ๆสนุกสนานเพื่อนำไปใช้สำหรับการเรียนการสอนที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมก็จะกดไปที่ Create Word Search นะครับ หลังจากที่กดแล้วนะครับ เราก็จะเจอในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ สี่ แท็บเหมือนเดิม Start Setting Premium แล้วก็ Publish นะครับ แล้วก็จะมีคำที่เป็นค่าตั้งต้นทั้งหมด สี่ คำนะครับในรอบแรกเนี่ยผมจะขออนุญาตลองเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดก่อนนะครับ อ่าโอเคนะ B I R D แล้วก็ Tiger นะครับ แล้วก็อันนี้อีกสักอันนึงเป็นคำว่า อะไรดีนะครับ อ่า Teachdent Share ก็ได้ Teachdent แล้วก็อีกอันนึงตรงนี้เป็นคำว่า share นะครับ เมื่อกี้นะครับตอนที่ผมกดเนี่ยกดครั้งเดียวมันเหมือนจะไม่ขึ้นนะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นมาให้เพิ่มคำเนี่ยก็กดไปอีกได้นะครับ ในลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับว่ากดตอนแรกมันจะไม่ขึ้น เราต้องกดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค เอาคำว่าอะไรดีนะครับ เอาคำว่า เอ่อ dog นะครับ อ่าโอเค ในลักษณะแบบนี้ สักหกคำก็แล้วกันนะครับ หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราจะกดไปที่ setting นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อของเกมหน่อยนะครับ โอเค ผมจะใช้คำว่า word search ที ดี เอส นะครับ เห็นไหมครับว่าในส่วนของ Setting เนี่ยมันจะมีการปรับด้วยนะครับ และผมแนะนำให้ปรับเลยนะครับ เพราะถ้าเกิดไม่ปรับเนี่ยมันจะทำให้เกม Word Search ของเราเนี่ยมันค่อนข้างยาก เพราะจะต้องหาคำในทุกทิศทุกทางเลยนะครับ ไม่ว่าทิศเหนือทิศใต้ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตกนะครับ ทิศตะวันออก เฉียงเหนือนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับสังเกตดูตรงนี้ได้นะครับ เราจะปิดไว้นะผมจะปิดไว้แบบนี้นะนะครับ แล้วผมจะเปิดแค่ North South West East นะครับ หรือทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกนะครับ ซึ่งก็จะคือข้างบนนะครับ บนลงล่างล่างขึ้นบน ขวามาซ้ายซ้ายมาขวาในลักษณะแบบนี้ ในกรณีที่เราไม่ต้องการให้ยากจนเกินไปนะครับ แล้วเรายังสามารถปรับไซส์ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้อย่างเช่นลองปรับเป็น สิบ นะครับ ลองปรับเป็น สิบ ก็จะเห็นว่ามันแคบลงในลักษณะแบบนี้ ยิ่งเราใส่ไซส์เยอะนะครับ ก็จะกว้างแบบนี้ อันนี้อาจจะเหมาะกับนักเรียนประถมปลายนะครับ หรือว่านักเรียนมัธยม แต่ว่าถ้าเกิดประถมต้นเนี่ย ก็อาจจะลองดูสัก สิบสอง สิบห้า ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ ประมาณนี้ ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนของคำด้วยนะครับ ถ้าเกิดคำไม่มาก อย่างเช่น สิบ คำ สิบห้า คำก็อาจจะสัก สิบห้า ยี่สิบ ก็ได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับความเหมาะสม แล้วก็ความชื่นชอบของคุณครูแต่ละท่านเลย หรือว่าอยาก challenge นักเรียนก็สามารถออกแบบได้นะครับ หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราจะกดไปที่ save เลยครับ ปึ้งนะครับ เมื่อ save แบบนี้แล้วเราไปทดลองเล่นเกมในรอบแรกนะครับ ที่เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษทั้งหมดครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาทดลองในเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษล้วนๆก่อนนะครับ เขาบอกว่าให้เรามองหานะครับ ตัวอักษรตัวแรกของคำคำนั้นนะครับ แล้วกดคลิกหนึ่งครั้ง และเมื่อเจอแล้วก็ไปกดคลิกนะครับ พยัญชนะตัวสุดท้ายของคำนั้นๆ โอเคนะครับ เรามาช่วยกันหานะครับ ผมก็อาจจะหาไม่เจอก็ได้นะครับคำว่า Teachdent share ผมจะเริ่มจาก Teachdent share ก่อนนะครับ หาดูซิว่าตัว T อยู่ตรงไหนนะครับ ตัว T อ่าเจอแล้วนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับว่าอันแรกเลยนะครับคำว่า Teachdent เนี่ยจะเป็นจากล่างขึ้นบนนะครับ จากล่างขึ้นบนนั่นเองนะครับ ต่อไปมองหาคำว่าแชร์บ้างนะครับ ก็จะหาตัวอักษรตัวแรกก่อนก็คือตัว S นะครับ K นะครับ ตัว S อยู่ตรงนี้ไม่ใช่ ตัว S อยู่ตรงนี้ไม่ใช่นะครับ ทุกท่านเจอไหมครับ ถ้าเจอแล้วรบกวนช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับผม โอเคครับ เจอคำว่า cat ละนะครับ นี่นะครับ เจอคำว่า cat แล้ว เจอคำว่า tiger หรือยังนะครับ หาก่อน ตัว T นะครับ ผมคิดว่าตอนที่จะนำไปเล่นกับนักเรียนนะครับ นักเรียนน่าจะหาได้ไวกว่าคุณครูนะ
Two thousand years later.
หลังจากที่ใช้เวลาหาไปประมาณ สองพัน ปีนะครับ ก็เจอแล้วนะครับ สายตรงสายตาไปหมดแล้วนะครับ ไม่มีใครแซวก็แซวตัวเองแล้วหนึ่งนะครับผม โอเคครับ อย่างที่เห็นนะครับว่ามันไม่ได้มีเฉพาะล่างขึ้นบนหรือบนลงล่างเท่านั้น มันไม่ได้มีเฉพาะซ้ายไปขวาเท่านั้นนะครับ ความท้าทายก็คืออยู่ตรงที่ว่ามันมีจากขวามาซ้ายด้วยนะครับ อาจจะดูแบบแปลกๆหน่อยนะครับ แต่ก็เป็นสีสันของเกมนะครับ อย่างเช่น บี ไอ อาร์ ดี เนี่ยก็เป็นถอยหลังด้วยนะครับ เนี่ย ดี โอ จี นะครับ ในลักษณะแบบนี้ ต่อไปเราลองไปปรับเกมให้มีเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษปนกับภาษาไทยบ้างครับ เวลาเราปรับแก้ไขเกมนะครับ เราก็จะต้องมาที่หน้าของการสร้างนั่นแหละนะครับ ก็คือมาที่แท็บเมนู Start เราจะทำการปรับแก้นะครับ อย่างเช่นผมจะลองพิมพ์คำว่าสุนัขลงไปนะครับ โอเคนะครับ สุนัขแล้วก็เพิ่มอีกอันนึงนะครับ เป็นการแบ่งปัน อีกอันนึงนะครับ ทำให้โลกน่าอยู่นะครับ สมมุติว่าได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมขออนุญาตดูไซส์นิดนึงนะครับ ท่านใดสร้างแล้วเกิดเจอแจ้งเตือนแบบนี้นะครับ นั่นหมายถึงว่าขนาดตารางของ Word Search เราเนี่ยมันเล็กเกินไปนะครับ ซึ่งขนาดคำมันยาวเกินไป เขาก็แนะนำให้เราไปปรับที่ Setting นะครับ อันนี้ผมจะลองปรับเป็น สิบห้า อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ละในลักษณะแบบนี้นะครับเมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ เราจะต้องไม่ลืมสิ่งหนึ่งก็คือการกด save ในเวอร์ชันที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ กด Save Latest Change เลยนะครับ กดคลิกหนึ่งครั้ง อ่า แล้วลอง play ดูนะครับ ทีนี้เราจะลองเล่นนะครับในเวอร์ชั่นที่เป็นภาษาไทยปนปนกับภาษาอังกฤษบ้างนะครับ อย่างเช่นผมบอกว่าทำให้โลกน่าอยู่ตรงนี้ อันนี้นะครับสนุกสุนัขนะครับ ไม่ใช่สนุกนะครับ อันนี้การแบ่งปัน ก็จะเห็นว่านะครับในเวอร์ชั่นภาษาไทยที่มีการปนกับภาษาอังกฤษเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ สามารถที่จะทำได้นะครับ โอเค ต่อไปเราไปทดลองในเวอร์ชั่นที่เป็นภาษาไทยล้วนๆบ้างครับ หลังจากที่เรามีการเปลี่ยนคำทั้งหมดเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่พบและสังเกตได้นะครับว่าเกมเกมนี้เนี่ยมันเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นนะครับตัวลวงทั้งหมดที่มีมาเนี่ยจะไม่สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ทุกท่านสังเกตนะครับว่าคำที่ต้องหาเนี่ยเป็นภาษาไทยหมดละ แต่ตัวลวงยังคงเป็นภาษาอังกฤษในลักษณะแบบนี้ อันนี้อาจจะเป็นข้อจำกัดเล็กๆน้อยๆที่เชื่อว่าก็สามารถยอมรับได้นะครับ โอเคนะ ไม่เป็นไรนะครับ เราลองมาทำสักนิดนึงนะครับผม ทำให้โลกน่าอยู่นะครับ สิงโตนะครับ Teachdent Share นะครับ การแบ่งปัน การแบ่งปัน นกนะครับ นกอยู่ไหนเอ่ยนะครับ อ่า อันนี้แมวนะครับ แล้วก็สุดท้าย นกอยู่ไหนเอ่ยนะครับ ช่วยหาหน่อยนะครับ ตืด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 อ่า โอเค เจอเรียบร้อยละ ก็เรียบร้อยในลักษณะแบบนี้ครับ นี่คือเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมอีกหนึ่งเกมในปีนี้นะครับ ที่สามารถสร้างได้ทั้งเวอร์ชั่นภาษาไทย ภาษาอังกฤษเวอร์ชันภาษาอังกฤษล้วนๆ แล้วก็เวอร์ชั่นภาษาไทยเพียวๆ ยังไงก็ไปทดลองกันดูนะครับ ชื่นชอบกดไลค์ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดแชร์นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้กันบ้างนะคุณ อย่าลืมกด Subscribe ให้กันบ้างนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้และคลิปไหนๆของ Teachdent Share อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะ